ทำข้าวทำ
รสหวานทานง่ายครับ
จริงเหรอ
เป็นสมุนไพรด้วยครับ
เป็นสมุนไพรด้วยนะเนี่ยเห็นไหมก็มีประโยชน์เห็นไหมนี่คือ
อยากกินอ่ะ
ความหลากหลายในป่า นะอ่ะคราวนี้เดินตามมา ต้นไม้นี้มันเป็นไงแล้ว
บอก
ผุ ผุแล้วเป็นไงครับ
กล่อง
กลอน
ก่อน มันก่อนเองไหม
ปลุไม่
ไม่
ก่อนเองไหมครับ
ไม่
ไม่มันมันก่อนเพราะอะไร
ปลวก
ปลวกมันกิน คราวนี้ ปลวกเนี่ยนักเรียนว่ามัน มีประโยชน์หรือมีโทษมากกว่ากัน
มีโทษมากกว่า
โทษ
ฮะ
โทษ
โทษเหรอมีโทษคืออะไรครับ
คือไปกัด ไปกัดพวกไปกินพวกบ้านทำให้บ้านชำรุดบ้านชำรุด
แบบว่าไม้ ไม้
เออไปกินไม้บ้านชำรุดแล้วนักเรียนลองลองนึกว่าถ้าเกิดในผืนป่านี้นะครับไม่มีปลวก
ต้นไม้ก็จะขึ้นรก
มันจะไม่มีผู้ย่อยสลาย
จะไม่มีผู้ย่อยสลายถูกต้องเก่งมากจะไม่มีผู้ย่อยสลายไม้ที่มันล้มตายมันก็จะเป็นไง
ลก
เน่า
เยอะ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 ขึ้น วันใดวันหนึ่งถ้าเกิดอากาศแห้งแล้งมากเกิดอะไรครับ
เกิดน้ำท่วม
ไฟป่า
ไฟป่าไฟ
ไฟป่าพวกนี้ก็จะเป็นไง
ติดง่าย
ติดง่ายเพราะนั้นเห็นไหมนอกจากปลวกจะเป็นเอ่อ มุมหนึ่งจะเป็นผู้ทำลายแล้วก็อีกอีกมุมหนึ่งก็จะเป็น ผู้ ผู้ย่อยสลายเป็นผู้ช่วยเหลือผืนป่าแห่งนี้ให้แม่ครับอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาโดยที่ ไม้พวกที่ปลวกย่อยสลายไปพวกนี้นะ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ
ดิน
ดินเห็นไหม ดินก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนี่ก็คือ วัฏจักร คือระบบนิเวศของธรรมชาติที่มีส่วนช่วยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน